ศูนย์ข้อมูลคุณภาพอากาศกรุงเทพมหานคร รายงานสถานการณ์ฝุ่นละอองขนาดไม่เกิน 2.5 ไมครอน หรือว่า PM 2.5 ในกรุงเทพมหานคร ประจำวันพฤหัสบดีที่ 30 มกราคม 2568 เวลา 7 นาฬิกา ค่าเฉลี่ยของกรุงเทพมหานคร ตรวจวัดได้ 35.3 ไมโครกรัมต่อลูกบาศก์เมตร เกินมาตรฐานอยู่ในระดับสีส้ม เริ่มมีผลกระทบต่อสุขภาพ ซึ่งมาตรฐานต้องไม่เกิน 37.5 ไมโครกรัมต่อลูกบาศก์เมตร วันนี้มี 14 พื้นที่ ดังต่อไปนี้ค่ะ 1. เขตคลองสามวา วัดได้ 46 ไมโครกรัมต่อลูกบาศก์เมตร 2. เขตลาดกระบัง วัดได้ 43.9 ไมโครกรัมต่อลูกบาศก์เมตร 3. เขตบางขุนเทียน วัดได้ 43.4 ไมโครกรัมต่อลูกบาศก์เมตร 4. เขตภาษีเจริญ วัดได้ 42.9 ไมโครกรัมต่อลูกบาศก์เมตร 5. เขตพระโขนง วัดได้ 42.7 ไมโครกรัมต่อลูกบาศก์เมตร 6. เขตคันนายาว วัดได้ 41.6 ไมโครกรัมต่อลูกบาศก์เมตร 7. เขตหนองจอก วัดได้ 41.5 ไมโครกรัมต่อลูกบาศก์เมตร 8. เขตหนองแขม วัดได้ 40.9 ไมโครกรัมต่อลูกบาศก์เมตร 9 เขตธนบุรี วัดได้ 40.1 ไมโครกรัมต่อลูกบาศก์เมตร 10 เขตหลักสี่ วัดได้ 40 ไมโครกรัมต่อลูกบาศก์เมตร 11 เขตมีนบุรี วัดได้ 39.6 ไมโครกรัมต่อลูกบาศก์เมตร 12 เขตวังทองหลาง วัดได้ 38.6 ไมโครกรัมต่อลูกบาศก์เมตร 13 เขตตลิ่งชัน วัดได้ 38.6 ไมโครกรัมต่อลูกบาศก์เมตร และ 14 เขตบางนา วัดได้ 38.3 ไมโครกรัมต่อลูกบาศก์เมตร โดยภาพรวมคุณภาพอากาศอยู่ในเกณฑ์ปานกลาง และฝุ่นละอองมีแนวโน้มเพิ่มมากขึ้นค่ะ ด้านกรุงเทพเหนือตรวจวัดได้ 29.9 ถึง 40 ไมโครกรัมต่อลูกบาศก์เมตร ภาพรวมอยู่ในเกณฑ์ปานกลาง กรุงเทพตะวันออกตรวจวัดได้ 34.1 ถึง 46 ไมโครกรัมต่อลูกบาศก์เมตร ภาพรวมอยู่ในเกณฑ์ปานกลาง กรุงเทพกลางตรวจวัดได้ 26.6 ถึง 38.6 ไมโครกรัมต่อลูกบาศก์เมตร ภาพรวมอยู่ในเกณฑ์เริ่มมีผลกระทบต่อสุขภาพ กรุงเทพใต้ตรวจวัดได้ 28.9 ถึง 42.1 ไมโครกรัมต่อลูกบาศก์เมตร ภาพรวมอยู่ในเกณฑ์ปานกลาง กรุงธนเหนือตรวจวัดได้ 31.5 ถึง 40.1 ไมโครกรัมต่อลูกบาศก์เมตร ภาพรวมอยู่ในเกณฑ์ปานกลาง และกรุงธนใต้ตรวจวัดได้ 32.7 ถึง 43.4 ไมโครกรัมต่อลูกบาศก์เมตร ภาพรวมอยู่ในเกณฑ์ปานกลาง และสำหรับข้อแนะนำสุขภาพค่ะ คุณภาพอากาศระดับสีส้ม เริ่มมีผลกระทบต่อสุขภาพ โดยประชาชนทั่วไปใช้อุปกรณ์ป้องกันตนเอง เช่นหน้ากากป้องกัน PM 2.5 ทุกครั้งที่ออกนอกอาคาร จำกัดระยะเวลาในการทำกิจกรรม หรือการออกกำลังกายกลางแจ้งที่ใช้แรงมาก และควรสังเกตอาการผิดปกติ เช่นไอ หายใจลำบากหรือว่าระคายเคืองตาค่ะ ด้านประชาชนกลุ่มเสี่ยง ใช้อุปกรณ์ป้องกันตนเองเช่นเดียวกัน เช่นหน้ากากป้องกัน PM 2.5 ทุกครั้งที่ออกนอกอาคารค่ะ เลี่ยงการทำกิจกรรม หรือการออกกำลังกายกลางแจ้งที่ใช้แรงมาก ให้ปฏิบัติตามคำแนะนำของแพทย์ หากมีอาการผิดปกติให้รีบไปพบแพทย์ค่ะ ติดตามต่อกดค้นหาพิมพ์คำว่า WRN